สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายน ถือว่าเป็นมวยไทย7สีอัปเดตก่อนมวยไทย7สีชก 5-6 ชั่วโมง เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง ใครพามาซ้อมที่ไหนเรทราคาต่อรองเป็นยังไง มวยตัวไหนน่าเล่น วันนี้หงแดงมีทีเด็ดมาฝาก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหง118ช่วยท่านได้แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ ไปเร็วๆเลยนะมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 4 คู่แรกทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสเจอกับนินจาเต่าสจโต้งปราจีน คู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 121 นะ นินจาเต่าเมื่อเช้าเนี่ยมา122.8 นะขณะที่ทองลำพูนมา 121.4 ลด 0.4 ฟอร์มล่าสุดเลยนะไปที่ฟอร์มล่าสุดนินจาเต่าเนี่ยแพ้ติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้งหายจากช่อง7ไปประมาณ 6-7 เดือนนะชกไว้ 20 พฤศจิกายน 65 ส่วนนินจาเต่าหายจากเวทีสังเวียนเมืองกรุงไปไม่ต่ำกว่า 4 ปี ฟอร์มล่าสุดภูทรสวยงามๆมากๆนะ 4 พฤษภาคม 66 นี้ชนะกระต่ายทองมราชภัฏสุรินทร์ถือว่าไม่ธรรมดาเมื่อเช้าเนี่ย นินจาเต่าลดน้ำหนักไม่ได้นะทำน้ำหนักไม่ได้จนถึง 8 โมงนิดหน่อย ลดน้ำหนักเหลือ 122.4 ลดน้ำหนักไม่ได้ทำน้ำหนักไม่ได้ สุดท้ายนะพี่อั๋นต้องมาขอซื้อน้ำหนักพูดกันตรงๆเลยขอซื้อน้ำหนัก ทองลำพูนต้องต่อน้ำหนักให้นินจาเต่า ที่ 122.4 พี่อั๋นนะซื้อน้ำหนัก 10,000 บาท พูดกันตรงๆไม่ต้องอาย เหมือนกับเป็นการขอน้ำหนักจะขอน้ำหนักมันก็ดูน่าเกลียดพี่อั๋นเลยโชว์สปิริตซื้อน้ำหนักปอนด์ละ 10,000 ซื้อ1ปอนด์ 10,000 บาทวันนี้นะ ทองลำพูนชกที่พิกัดน้ำหนัก 121 ขณะที่นินจาเต่าชกที่ 122.4 เลทเปิดนะเลทเปิดนินจาเต่าต่อ 3-2 มวยคู่นี้วันนี้ขอบอกว่า มีโอกาสออกได้หลายหน้าทองลำพูนก็ไม่ธรรมดา ขณะที่นินจาเต่าถ้าอยู่ในสภาพนี้นะหงแดงมองว่ามีโอกาสแพ้แต่การที่ได้น้ำหนักนะได้น้ำหนัก 1.4 เนี่ย กินแบกน้ำหนักได้น้ำหนัก 1.4 เนี่ยมันทำให้นินจาเต่าดูตัวใหญ่วันนี้เบียดบทเบียดบทวันนี้หงแดงชอบไปที่นินจาเต่านะด้วยน้ำหนักที่เหนือกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทยืนอยู่ได้จะชนะในที่สุดเลทเปิดหน้านินจาเต่าต่อ 3-2 มาถึงคู่ 2 เพชรพนมสสลาชีพ วันนี้มา 110.2 นะขณะที่สิงห์ดำยุทธสุราชมา 111 ลดน้ำหนักนิดหน่อยก็ผ่านสรีระรูปร่างยืนเทียบกันนะดูว่าเพชรพนมดูได้ลอยได้สูงกว่า มวยคู่นี้เคยเจอกันมา2ครั้งครั้งแรกนี่เป็นสิงห์ดำชนะครั้งที่2เป็น เพชรพนมชนะฟอร์มล่าสุดเพชรพนมนี่ชนะ เพชรสอเพชรจำรัดส่วนฟอร์มล่าสุดสิงห์ดำแพ้แก้วนาคาอบจนครพนม วันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก110หงแดงมองว่าพิกัด110เนี่ยเพชรพนมดูว่าได้เปรียบนะเพชรพนมเนี่ยดูได้เปรียบเรื่องของเวทเรื่องของพิกัด ของน้ำหนักแต่สิงห์ดำชกช่อง7เนี่ยถือว่าเป็นนักชกฟอร์มดีวันนี้เลทเปิดนะเลทเปิดเพชรพนมต่อ 3-2 มองว่าเพชรพนมวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยกว่าวันนี้จะชนะได้ในที่สุด ต่อตามเดทนะ 3-2 ต่อไปเลย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมาที่คู่3คู่3จอมโหด BK เขาใหญ่ เจอเฟสเอราวันเฟสเอราวันเนี่ยวันนี้นะมา 121.6 นะมา 121 ไม่ใช่สิมา 121.4 ลด 0.4 ขณะที่จอมโหดมา 120.6 ตามความพิกัด 0.4 ฟอร์มล่าสุดของจอมโหดนี่แพ้จอดส่วนฟอร์มล่าสุดของเฟสนี่ชนะเพชรพฤหัส มวยคู่นี้มองดูเผินๆมองว่าเฟสดูดีกว่า เลทเปิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะเฟสต่อ 54 ตอนนี้ราคาข้ามมาอยู่ที่จอมโหดต่อ 19 ทำไมถึงราคาเป็นอย่างนี้เขามองว่าวันนี้นะวันนี้มองว่าเฟสเนี่ยมองว่าอายุเยอะ ขณะที่จอมโหดเนี่ยกระบือดื้อยาโดนแล้วทนได้วันนี้เบียดบทเบียดบทเขามองว่าปลายจอมโหดจะดีกว่า วันนี้เลทเปิดจอมโหดต่อ 19หงแดงแนะนำให้ต่อไปที่จอมโหด มาถึงคู่เอกคู่เอก9ล้านสจแดนระยองเจอกับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ เพชรกล้ามา 122.6 ขณะที่9ล้านมาตามพิกัด ยืนเทียบสัดส่วนนะยืนมวยคู่นี้ยืนเทียบสัดส่วนดูสรีระรูปร่างแล้ววันนี้9ล้านได้ลอยได้สูงนะ9ล้านได้ลอยได้สูง ไฟสุดท้าย9ล้านเนี่ยชนะคะแนนเพชรสังวานสสมานการเมนขณะที่เพชรกล้าเนี่ย ชนะคะแนนจอร์จคาราบาวที่ช่อง7เทียบฟอร์มล่าสุดแล้ววันนั้นเจอจอร์จนะเพชรกล้าเจอจอร์จวันนั้นดูว่ามียุบมีย่นนะ ขณะที่9ล้านเจอเพชรสังวานวันนั้นสอนเชิงข้างเดียว มวยคู่นี้เลทเปิดนะเลทเปิดครั้งแรกเสมอตอนนี้ไหลต่อ9ล้านต่อ 5-4 วันนี้นะวันนี้เปลี่ยนใหม่เลยวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่9ล้านนะ9ล้านต่อ 5-4 ไปเลยวันนี้9ล้านมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธดีนะทางมวยดีได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างขวางหน้าแทงทำได้ดีวันนี้เบียดบทเบียดบทเปลี่ยนใหม่เลยนะมวยคู่นี้หงแดงให้อยู่ไปที่9ล้านสจแดนระยองมองว่าได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรกล้าคว้าแชมป์122 ปอนด์ช่อง7มาถึงคู่5คู่5คมพยัคฆ์เพชรจินดาเจอเสกสรรสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์ยิมนะ คมพยัคฆ์เนี่ย15จากลพบุรีนะเป็นมวยขวาชกประมาณ45ครั้งขณะที่เสกสรรศรีสวัสดิ์สระบุรี17นะ เป็นมวยหลากหลายนะมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่นะ ชอบไปที่ คมพยัคฆ์นะมองว่าคมพยัคฆ์ดูดีกว่า ส่วนคู่หกเพชรแสงทองแสนทองค่าแค่เจอรองลูกมะขามหวานมวยคู่นี้ เพชรแสงทองนี่14จากปทุมนะเป็นมวยซ้ายขณะที่รองลูกมะขามหวานรัตนบุรีนะซ้อมอยู่ลูกมะขามหวานนะ วันนี้ให้อยู่ไปที่รองน้ำเงินนะลองดูว่าลองนี่เก๋าเกมกว่าวันนี้เบียดบทลองอยากชนะมาดูมวยรักมวยชอบที่หนึ่งนะ ชอบที่หนึ่งหงแดงชอบไปที่นี่เลย9 ล้านสจแดนระยองมองว่า9 ล้านวันนี้สตรีและรูปร่างดูดีกว่าหลักเหลี่ยม IQ ดูดีกว่าวันนี้เรทเปิดต่อ 5-4 ให้ต่อไปที่9 ล้านชอบที่หนึ่งนะวันนี้ชี้ชัดไปที่9 ล้าน9 ล้านจะเบียด เฉือนชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์คว้าแชมป์120 ปอนด์ช่อง7ไปครองส่วนชอบที่2ชี้ชัดไปที่จอมโหดมองว่าจอมโหดนี่ถ้าทรหดลูกตื้อลูกทนโดนแล้วทนได้ เป็นกระบือดื้อยาเจ็บไม่ได้นะต้องเดินวันนี้เบียดบทจะเบียดไปปลายเฉือนเฟสเอราวัณส่วนชอบที่3ชี้ชัดไปที่เพชรพนมสสละชีพวันนี้มองว่าเพชรพนมได้เปรียบสรีระรูปร่างได้เปรียบ ส่วนสูงนะเคยชนะมา ได้เปรียบในมองในมุมนี้ดูว่าเวทพิกัดดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะสิงห์ดำยุสุราช เบียดนะส่วนชอบสุดท้ายชี้ไปที่นินจาเต่านินจาเต่าวันนี้ดูว่า ลดน้ำหนักนะทำน้ำหนักมาเยอะวันนี้น้ำหนักขอด้วย1 ปอนด์ วันนี้ดูได้เปรียบเวทได้เปรียบพิกัดน้ำหนักขณะที่คู่ต่อสู้ทองลำพูนไม่ธรรมดาวันนี้มวยคู่นี้ออกได้3หน้าชนะเสมอแพ้วันนี้ทองลำพูนก็มีโอกาสเลทเปิดหน้านินจาเต่าต่อ 3-2 วันนี้ให้ต่อไปที่นินจาเต่าเพราะว่ามองว่าเบื้องหลังของนินจาเต่านี้ไม่ธรรมดาทั้งสตโต้งปาจีนพี่อันสุขุมวิทเจี๊ยบรามอินทราโอ้โหวันนี้อัดฉีดเยอะแยะไปหมดวันนี้ถ้านินจาเต่าแพ้นะเดินกลับบ้านนี่คือมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดเวลาขอให้ FC หงส์แดงทุกคนโชคดีมีชัยวันนี้ชั่งก่อนชกถึงลูกถึงคน เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางไม่มีโกหกหลอกลวง ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุด FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปชนได้เลยวันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ